เหนื่อยหน่อยครับผมมาช่วยแล้ว คุณเป็นใครครับ เรียกผมว่า หอหมกฮวก
ครับ
ครับ
แล้วผมต้องพูดอะไรต่อครับ
ฮะมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรออ่ะพูด
ฮะมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
เรารีบหนีกันดีกว่า ไป จะหนีไปไหนไม่มีที่ปลอดภัยแล้วพูด
จะหนีไปไหนไม่มีที่ปลอดภัยอีกแล้ว
เรื่องไว้สำเพ็งไป
เขาบอกว่าเขายิงมาแล้วเราก็ต้องส่วนเราต้องวิ่งมาบังกับตัวนี้ก่อน
อ๋อต้องบังกระสุนไว้เลย
เอาเลย ยิงแล้วนะยิงเลย คุณห่อหมกหัวครับเขาสำเนียงเขามาแล้วเลือนเลือนเลือนไปต่อแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
君の虜になってしまえばきっと。
แล้วโอ้หมดแล้วจนกว่ามันจะให้ผมกันอีกครั้งตัวเก็บสิ่งนี้ไว้ นะฮะฟรีไฟสุดยอดเกมเอาตัวรอดเหนือกันไปแล้วครับ